1 2 3โอ้ย45 คนที่ 45 ได้แก่ สวัสดีค่ะ แจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปกินตามใจคนดู 1 วันค่ะ เป็นคลิปที่เราตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีใครมาให้เราตามใจไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้กินอะไรด้วย เราได้เปิดให้ทุกคนคอมเมนต์กันนะคะ ถ้าเราอยากกินอาหารตามใจคนดู อยากให้เรากินอะไรณตอนนี้เวลานี้เนี่ยคอมเมนต์ทั้งหมด 216 คอมเมนต์ค่ะทุกคนขอบคุณมากมากมากตอนแรกนะคิดว่าแบบโอ้ย50 คอมเมนต์ก็หรูแล้วนะ100ก็คือแบบเยอะมากแล้วแต่อันนี้คือแบบ 216 คอมเมนต์อ่ะคือไม่คิดว่าทุกคนจะมาให้เราตามใจเยอะขนาดนี้แต่ถ้าตามใจทั้งหมด 200 กว่าคนเนี่ยไม่น่ารอด
ตัวแตก
ไม่นอกจากตัวจะแตกก็คือเงินในกระเป๋าก็คือแตกหายไปหมดเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสักกี่คนไม่รู้แล้วแต่ความอิ่มของท้องเรานะคะสมมุติว่าแบบคนคอมเมนต์ว่าพี่กินเฟรนช์ฟราย1ชิ้นก็อาจจะได้216 คนเลยนะใช่ป่ะใช่ป่ะเพราะว่าเฟรนช์ฟรายก็ไม่สามารถกินแค่ชิ้น2ชิ้นได้แต่ถ้าเป็นเมนูใหญ่ๆก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ละกันมาสุ่มดีกว่าเดี๋ยวเราจะตั้งความคิดเห็นแบบเก่าที่สุดก่อนแล้วเราก็จะใส่ตัวเลขในโปรแกรมสุ่มไป216
จริง
คอมเมนต์นี่เรามี item <laughs> ลับจากข้างหลัง1ถึง216 random เลยไหมเอาจริงๆถ้ามัน random ไปเลขที่200ไม่ต้องนั่งไล่รับไปถึง200เลยเหรอ
ก็ต้องนับ
มาเริ่มเมนูโอ้ยนี่ก็พูดปุ๊บมันก็ขยับปั๊บเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มเมนูแรกของวันนี้ค่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย
โฆษณาเข้า
ปิดไว้โอ้ YouTube Music ด้วยโอ้โห61ก็ยังดีเมนูแรกของเราวันนี้เลขที่ออกคือ61นะคะทุกคนเก่าที่สุดก่อนนะคะ61ไล่ไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 5 9 60 61กินสีดำ24 ชั่วโมงบอกก่อนนะคะหลายๆคนน่ะเท่าที่อ่านผ่านๆเมื่อกี้มีแบบกินสีนี้24 ชั่วโมงกินสีนี้24 ชั่วโมงคือเราไม่สามารถกินสีนี้24 ชั่วโมงได้เพราะว่าวันนี้เราทำคลิปกินตามใจคนดู24 ชั่วโมงถ้าเราทำสีดำ24 ชั่วโมงอีกซึ่งเราทำไปแล้ว
เพื่อนคนอื่นก็จะไม่ได้แสดงความคิดเห็นด้วยไง
เดี๋ยวคนอื่นก็จะโอ๊ยได้แค่คอมเมนต์เดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวกินแค่สีดำเมนูหนึ่งละกันสีดำมีอะไรอะกินไปหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่าสีดำเราจะได้กินอะไรไม่บอกหรอกเพราะตอนนี้ยังคิดไม่ออกเดี๋ยว <laughs> ขอไปคิดก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะคะทุกคน น้อง OUAN อะไรบางอย่างเนี่ย พี่เจอสีดำแล้วนะโหสีดำเต็มเลยอ่ะเอาอันนี้ดีกว่านี่บราโอ
ซิทคอมซิทคอม
ใครจะรู้ว่าเข้ามาใกล้ขนาดนี้มาให้ดูใหม่ให้ดูใหม่เมื่อกี้ชนกล้อง ช็อกโกแลตพุดดิ้งค่ะสีดำอีกแล้วเหรอไม่เบื่อเหรอให้กินสีดำอ่ะ <laughs> บราวนี่ choc ball แล้วก็ขนมปังช็อกหน้านิ่มมั้งอะไรสักอย่างนี่แหละดำไหมดำพอไหมอะไรดำๆอีกแล้ว ฟันดำอีกแล้ว
แต่ของเก่ายังไม่หมดเลยของใหม่มาอีกอะ
อร่อยจังเลยอ่ะช้อนส้อมไม่มีก็ต้องใช้ช้อนกับช้อนอันนี้มีความแบบหนึบเหนียวเหนียวนุ่มๆไม่อร่อยอร่อยอันนี้เป็น choc ball นะคะ
ข้างในดำไหมโอ้สนิท
อร่อยอ่ะอร่อย ขอบคุณน้องน้องเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกได้ไหมว่าชื่ออะไรพี่อ่านไม่ออกขอบคุณน้องที่ทำให้พี่มีมื้อแรกที่แสนหวานไม่ขมขื่นนะอันนี้หวานนะอร่อยเดี๋ยวเราจะมาสุ่มต่อนะคะว่าเราจะได้กินอะไรต่อเพราะว่าอันเนี้ยไม่ขนาดท้องมากๆมันคือยังไม่ถึงคำว่าอิ่มสุ่มต่อนะคะเราจะได้เลขที่153นั่งนับวนไปค่ะ151 152 153กินสีม่วง1วัน ช่องเรามันคือ character มันชัดขนาดที่ทุกคนอยากจะให้กินแต่ละสีแต่ละสีแต่ละสีให้กินทั้งวันด้วยคอมเมนต์ของน้องกริมหัวเว่ยน่าจะอ่านอย่างนี้นะนี่กินสีม่วง1วันขอเป็น1มื้อละกันนะอย่าเรียกว่ามื้ออันนี้มื้อหนึ่งหรือเปล่า
หนึ่งเมนู
หนึ่งเมนูละกันถ้าเป็น1วันก็คือทำคลิปไม่จบไม่สิ้นสักทีเพราะว่าอันนี้กลายเป็น48ชั่วโมงแล้วก็คือ2วันแล้วนะรวมสีดำ1วันสีม่วง1วันกินอะไรสีม่วง เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเพราะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยกินอาหารสีม่วง อาหารสีม่วงคืออะไรอ่ะ ไปค่ะในที่สุดเราก็เจอน้องม่วงน้อยของเราค่ะนี่เลย Purple Sweet Potato หรือว่าทาร์ตมันม่วงนั่นเองกินตรงนี้แหละเพราะว่ามันก็ไม่มีที่กิน
ไม่ไม่ไม่นี่ต้องกินตรงนั้น
โอ้ยเราต้องกินหน้าธนาคารสีม่วง เฮ้ยเขาไม่ได้จ่ายแล้วนะ <laughs> และนี่ก็คือทาร์ตมันม่วงค่ะม่วงพอไหมคะน้องชื่ออะไรนะกาเลมคาเลมเข็มอาจจะชื่อเข็มก็ได้นะ
เออเออ
อร่อยอร่อย อร่อยเลยทำไมได้กินแต่ขนมหวานอะพยายามหาสีม่วงที่เป็นของคาวนี่ไม่มีเลยสุ่มต่อค่ะ โอ้
ก็นับจากข้างล่างมาไงง่ายเลย
เออใช่นับจากข้างล่างกินส้มตำกุ้งสดค่ะ ได้กินของคาวแล้ว ตำกุ้งสด ไปหาร้านเลยดีกว่าไปแถวนี้ส้มตำที่นี่มีอะไรบ้างอะเดี๋ยวไปหาร้านส้มตำแล้วเดี๋ยวมาเจอกันหัวหิวอยากกินมากไปตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแสนแซ่บนะคะเมื่อกี้ลืมบอกว่าน้องคนที่คอมเมนต์เนี่ยน้องแม็กก็มาดีค่ะสั่งไปแล้วค่ะเป็นส้มตำกุ้งสดนะคะตามใจน้องแม็กเลยค่ะมาแล้วค่ะน้องแม็กนี่เรียกชื่อง่ายชื่อเป็นภาษาไทยส้มตำกุ้งสดนะคะที่น้องแม็ก request มา กุ้งสดเยอะๆจ้า อร่อยมากเลยมันแซ่บมากเลยค่ะทุกคน ดูดิกินไม่หยุดเลยหิวจริง เชื่อยังว่าหิว
เชื่อ
เดี๋ยวมาสุ่มว่าเราจะได้ตามใจใครต่อไปนะคะแล้วก็ได้กินอะไร1 2 3 166 167 168 169โอ้ไม่ว่าเราจะ169 170 171 172น้องพิมพ์มายาวกินอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับชีสชาดา น้องเกวลินโซ่เงินนะคะ คนนี้นี่พี่ตบมือให้เลยพี่อยากกินชีสมากน้องให้ choice ง่ายมากอ่ะคือแบบขอบคุณค่ะพี่จัดให้ค่ะน้องเกวลินค่ะน้องแม็กหลบไปนะพี่ตามใจเสร็จแล้วต่อไปจะตามใจน้องเกวลินนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้กินอะไรที่มันเกี่ยวกับชีสค่ะไปเร็วไปเร็วตามมาตามมา อารมณ์ดีไปค่ะไป เจอร้านชีสแล้วค่ะโหถือตังค์เรียบร้อยเลย Cheese Lover เป็นพิซซ่าชีสม้วนค่ะเป็นแบบไอติมแบบนี้นี่จัดให้น้องเกวลินแบบตามใจสุดๆไปเลยชีสสุดๆไปเลยตามใจน้องหรือตามใจตัวเอง
ตามใจน้องแต่ได้ใจเรา
เออใช่น้องได้ใจพี่ไปแล้วนะคะรักษาไว้ดีๆนะโอ้ย แฮ่ ฮ่า เราอยู่ในพิซซ่าม้วนยักษ์ค่ะทุกคนหน้าตาเหมือนกันปะเหมือนอยู่เด้อ
ยังกับพ่อกับลูก
ไม่ใช่นี่จะคือยักษ์กับมดไม่ใช่พ่อกับลูกอันนี้หน้าอะไรอ่ะนี่หน้าแฮมสับปะรดแล้วก็ชีสอันนี้ชีสและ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 ชีสไปนั่งกินดีๆไหม
ใช่ใช่
ไปนั่งกินดีๆดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราจะชีสยืดแบบเขาหรือเปล่า
ยืนแข่งกันเลยดีกว่า
เออ เรายืดได้เหมือนกันอ่ะ เหมือนกินพิซซ่าเลยค่ะทุกคน ตราบใดที่ท้องเรายังไม่ตึงพอจะไม่มีวันหยุดกินเด็ดขาด1 2 3ทำอุ้ย38 34 35 36 37 38โอ้โห บอกเลยวันนี้มันคือสวรรค์ของเราชัด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ๆจากน้องอนุชิตจันคุ้มค่ะกินบิงซูค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพี่จะพาน้องอนุชิตไปกินบิงซูนะคะอุ้ยเอาร้านไหนดีอ่ะเลือกไม่ถูกเลยปกติไม่ชอบกินบิงซูเท่าไหร่เลยอ่ะ
อาทิตย์หนึ่ง8-9 วันเนี่ยมันกินบิงซูเนี่ย
เราไปตามหาร้านบิงซูกันดีกว่าค่ะทุกคนอุ้ยกินร้านไหนดีนะ รสอะไรดีนะใส่อะไรดีนะ ไม่ค่อยชอบเลยไม่ค่อยอยากกินอ่ะเมนูเนี้ย
รำคาญ
มาแล้วค่ะ คากิโคริสตรอเบอรี่หรือว่าบิงซูสตรอเบอรี่นะคะ เราสั่งแบบไซส์เล็กมานะคะ เพราะว่าเริ่มกินไม่ไหวแล้วอะกระโปรงเริ่มจะคับแล้วอะไม่ค่อยอยากกินเลยอะปกติไม่ค่อยกินบิงซูนะเพราะว่ามันอ้วน ถูกใจไหมคะน้องหนูชิด น้องถูกใจหรือเปล่าไม่รู้แต่พี่ถูกใจมาก
กินมาตั้งนานดูเหมือนกินได้น้อยครึ่งอันแล้ว
หนูต้องไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้ยกินยังไงก็ไม่หมดสักทีเดี๋ยวกินเสร็จจะมาสุ่มว่าเราจะได้ตามใจใครคนต่อไปนะคะ ตามใจต่อค่ะ มา1 2 3เฮ้ย45 คนที่ 45 ได้แก่นับก่อน 41 42 43 44 45 น้อง วานุสนันสปาเกตตี้ค่ะพี่แจ่มใสโอ้มื้อเย็นของเราสปาเกตตี้เฮ้ยอิ่มท้องแน่นอน ต่อไปพี่จะตามใจน้องวานุสนันนะคะเฮ้ยทำไมวันนี้มีแต่ของที่เราชอบอ่ะไม่ว่าจะสุ่มได้อะไรคือแบบเราชอบทั้งนั้นเลยอ่ะ
ทุกคนรักเราทุกคนรักเรา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะไปเดี๋ยวไปดูว่าเราจะได้กินสปาเกตตี้หน้าอะไร ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านโอกระจูค่ะ ไม่ต้องงงนะคะว่าอะไรจูจูร้านนี้ชื่อร้านโอกระจูจริงๆนี่โอกะจูนี่ น้องวานุสนันให้พี่มากินสปาเกตตี้แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นสปาเกตตี้อะไรใช่ปะพี่ก็เลยสนองความต้องการของตัวเองเพราะว่าสปาเกตตี้ร้านนี้นะคะ เป็นร้านที่พี่ชอบอันดับหนึ่งอยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันว่าสปาเกตตี้ที่เราชอบมันคืออะไร ไม่ได้อร่อยแบบที่เราแต่งตั้งขึ้นมาเองนะทุกคนเพราะว่าร้านเนี้ยอร่อยจริงๆ อร่อยจนคิวเยอะมาก ไม่เชื่อทุกคนดูสิคิวเยอะมากอันนี้คือแค่นอกร้านนะคะ ในร้านคือแบบดูดิดูในร้านดิเห็นปะเยอะมากอะเราก็ได้ทำการฝ่าคิวทั้งหมดมานี่ก็คือสปาเกตตี้ที่เราคิดว่ามันอร่อยที่สุดสปาเกตตี้ Angel Hair ปูครีมไข่กุ้งค่ะทุกคนแค่ชื่อก็แบบกินแล้วต้องเป็นนางฟ้าแล้วอะไร Angel Hair Angel Hair เนี่ยมันจะเป็นสปาเกตตี้เส้นเล็กค่ะทุกคน มันจะเส้นเหมือนขนมจีนอะ <laughs> ขอบคุณน้องวานุสนันนะคะที่ request เมนูสปาเกตตี้ให้พี่ อร่อยมากค่ะทุกคนดูความเยิ้มนี่ดิ อร่อยมากทุกคน ถ้าใครมาสยามแนะนำให้มากินนะคะ มาลองกินดูสปาเกตตี้ Angel Hair ปูครีมไข่กุ้ง the best ของสปาเกตตี้ที่เคยกินมาทั้งหมด ขอบคุณทุกคนนะคะ 200 กว่าคอมเมนต์ ตอนนี้เป็น 219 แล้วที่คอมเมนต์มาคิดเมนูมาให้เรา ถ้าคลิปนี้กระแสตอบรับดียอดไลค์เยอะยอดวิวเยอะนะคะ เดี๋ยวจะมาทำ EP 2 นะคะทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าถูกใจเหลือเกิน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
When we were teenage girls and our Tomboy t-shirts when life was good in the worn out sneakers.